อ่าถ้ำหลวงปู่วัง นี่ก็จะเป็นห้องครัวเก่าตั้งแต่สมัยท่านยังมีพระมีอะไรอยู่ข้างบน
อ๋อ
ตรงเนี้ยจุดนี้จะเย็น
โอ้จุดรับลมจริงๆเลยตรงนี้
จะเย็นที่สุดค่ะเย็น
อ๋ออันนี้คือดำๆก็คือทำครัว
ค่ะห้องครัวเก่าห้องเก็บของเก็บถ้วยเก็บชามแต่ช่วงหลังๆเขาก็เลยรื้อออก
ครับ แล้วเขาจะทำอะไรไหมฮะก็ปล่อยก็คือทำเรียบร้อยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะทำให้เป็นมีธรรมดาจุดนี้เขาจะมีพักกินข้าวกินอะไร รองเท้าเราถอดเราถือไปด้วยค่ะ
อ๋อถอดรองเท้า
เพราะข้างหน้าเราจะเป็นพระพุทธรูป
อุ้ย
แต่ใส่ถุงเท้าไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะใส่ถุงเท้า
มาโอเคฮะ เดี๋ยวนะ อุ้ย อ่ะโอเคไป อืมจุดที่ต้องถอดรองเท้า โอ้น้ำอ่ะ เดี๋ยวขอล้างหน้าทีหนึ่งดิ ถึงถึงไหมเนี่ยไม่ถึง
ถึง ไม่ถึง
ไม่ถึงนะ ไม่ถึง อ้อถึงหน่อยนึง เดี๋ยวขอนิดนึง
รองเท้าน่ะ รองเท้าถือไว้ อย่าอย่า เอาเด็ก คุมหัวคุม
ลืมเลี้ยวหลัง ลังสีเบา <laughs> ต้องเคี้ยวคนเดียว
อืม
แต่ไม่ได้ทำอะไรท่าน
อ่า
ท่านก็
อืม
เขาเรียกอะไร คือ ถ้าเราพูดก็ให้พรเขาเรียกอะไร อืม
แล้วมีใครเคยเข้าไปไหม
มันจะเป็นช่องเล็กมันเข้า เข้าไปแค่ไอ้ทำสร้างไอ้พญานาคเข้าไปสุดแค่นั้นค่ะ
อ๋อเขาสร้างได้แค่นั้น
มันเข้าไปไม่ได้
มีประวัติไหมว่าข้างในเข้าไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะไม่มีแค่ท่านนิมิตเห็นว่าข้างในจะมีพวกทรัพย์สมบัติ
ไม่มีใครเคยเข้า อ่
อ๋อ
ก็เลย
า
สร้างให้คนได้กราบและไหว้ได้ขอ มดดำยังมาขอที่นี่ได้ถ้าท่านมา
อยู่ในเว็บ
จะขายที่ดงที่ดินอย่างเงี้ยก็เอาโฉนดขึ้นมา
ป่ะ
อืม
ถ่ายอยู่
โอ้ ตรงนี้ยังชุ่มชื่นเลยดูดิ
อืม
ยังมีดอกไม้ป่าอยู่เลย
เย็นนะ
อืม